วิ่ง หือ หา ข้าไม่มีทางยอมให้เจ้าทำร้ายเจ้าหน้าที่เย่ ศาสตราวุธจักรพรรดิ ศาสตราวุธจักรพรรดิที่สืบทอดมานับตั้งแต่สมัยไท่จู้ น่าเสียดายหลายร้อยปีผ่านมา ดวงจิตไท่จู้เหลือทิ้งไว้สลายไปสิ้นแล้ว กลไกรักษาชีวิตครั้งสุดท้ายฝ่าบาทยอมใช้ไปกับเขา นับแต่บัดนี้ ข้าและเจ้าหน้าที่เย่ร่วมเป็นร่วมตาย หากจะฆ่าเขาก็ต้องฆ่าข้าก่อน ฮึ น่าประทับใจเหลือเกิน คุณไม่ต้องมาร่วมตายกับผม ฆ่าข้าเลย ข้ามาช่วยขัดขวางแล้ว เฮ้อ คนอุตส่าห์หาซีนตายดีๆและได้แล้วแท้ๆ ทำไมโลกถึงได้มีคนใจร้ายใจดำขนาดแบบนี้นะ ฝ่าบาท เจ้าหน้าที่เย่ไม่ต้องกลัว วันนี้ข้าจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเจ้าได้ทั้งนั้น ฮือ ข้ายังคำนึงถึงเกียรติของฝ่าบาท ขอเพียงฝ่าบาทประทับตา และสั่งให้เจ้าหน้าที่ผู้นั้นคุกเข่าขอขมาต่อหน้าสำนักของเราเป็นเวลา7 วัน แล้วข้าจะไว้ชีวิตเขา หากไม่เช่นนั้น ตำหนักหลวงฝ่าบาทปกป้องชีวิตเขาไว้ได้ แต่เมื่อไหร่ที่ออกไปก็พูดได้ยากแล้ว เจ้า ฝ่าบาท ท่าน ไม่เป็นไรนะ อือหือ หน้าตาเจ้าหมอนี่นี่มัน อะ แปลก เจ้านั่นมันแปลก เราก็แปลก หรือเป็นผลข้างเคียงจากการทะลุมิติ ทำให้เราชอบ เฮ้ย ตัวผู้ เอ๋ สายตาแบบนั้นมันอะไรกัน ไม่ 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 พอได้มองหน้าเจ้านั้นก็แน่ใจแล้วเรายังชอบผู้หญิง เบลอไปหมดแล้ว ตั้งสติ ภารกิจสำคัญตอนนี้คือรนหาที่ตาย ฝ่าบาทไม่จำเป็นต้องกังวลไป ชีวิตของข้าไหนเลยจะสู้ประเทศชาติ เมื่อไหร่ที่แต่งตั้งอ๋องใต้หล้าจะสั่นสะเทือน หากฝ่าบาทต้องตอบตกลงเจ้าโจรชั่วช้านั่นไปข้าคงนอนตายตาไม่หลับ หากมีใครสักคนต้องสละเลือดเนื้อ ก็ถือให้ผู้นั้นเป็นข้าเถอะ คนเราเกิดมาล้วนต้องตาย ข้าขอตายอย่างมีเกียรติ เอ๋
Coraje suena con madre, un homenaje.
ฟุ่มแสงปาดเฉิดฉาย ความเที่ยงธรรมแสดงอิทธิฤทธิ์แล้ว มหาปราชญ์ต้องมีมหาปราชญ์ปรากฏกายขึ้นแน่ๆ ยุคสมัยแห่งบัณฑิตกำลังจะกลับมาแล้วสินะ ข้าเคยเห็นในตำนานโบราณ ลำแสงทั้งสองตำแหน่งในยุคสมัยไท่จู้ แสดงถึงความเที่ยงธรรม ใครกันที่ชักนำให้ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้น คนเราเกิดมาล้วนตาย ข้าขอตายอย่างมีเกียรติ คนเราเกิดมาล้วนต้องตาย ข้าขอตายอย่างมีเกียรติ จับใจ จับใจเหลือเกิน อะไร ทำไมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ นักพรตฆ่าข้าเลยสิ นั่นมัน รัศมีแห่งความชอบธรรม ถ้าปล่อยไว้ต่อไป ต้องยิ่งส่งเสริมพลังวิญญาณของมันแน่ ต้องรีบกำจัด